สวัสดีจ้า ว่าเขาปลูกเขาป้า จ้า
สวัสดีครับ
อืม น้องฝนกระตกยายออกมาแต่เช้าเด้อจ้าเด้อหมานบ่หมานก็ติดตามยายเลยเด้อจ้าเด้อ ยายไปปะเลาะบ้านนี่แหละจ้า มองเคยไปนี่ สามสี่กิโล จ้า มามาลุ่นมาหยังยายได้เด้อจ้า บรรยากาศ กลุ่มเด้อพี่น้องมื้อนี้ กลุ่มแห้ง เออ โอ้ เบิ่ง ทางเละพี่น้อง โอ้ย
เฮ้ยรถจอดแซว
รถจอดบ่ทันเขาดอกพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ นี่ไป ในบ่ได้ก็ไปมาเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อเพอยายจะมีแรงเฮ็ดคลิปต่อไป เอาคู่เขาป้าแล้วเด้อจ้าบัดนี้ ไปลุย ลุยลุยลุย
สวัสดีค่ะ
ตาทองพูน ยางไปหลายหลายหลายอยู่พูน <laughs> มามาลุ้นเบิ่งพี่น้อง หมู่เพิ่นมาก่อนแล้ว บ้านยายบ่มี แถวบ้านแถว สนมบ่มีเห็ดปวกแดงบ่มีเห็ดปวกเด้อจ้าเด้อคันมีก็มีแต่เห็ดโพนเห็ดขาว ก็ปวกเห็ดปวกไก่หน่อยชนนี่แหละโคกบ้านยาย เออโคกใกล้ๆเอาตาทองก็ได้
สวัสดีครับ
<laughs> เอาลุยลุย โอ้เห็ดแล้วเด้อจ้า เห็ดนกขุมนกท่า เออนี่ เอาไปหมก นี่พี่น้องงามๆนี่มีแต่เห็ดจังสี่แหละเห็ดบ้านยายกินได้ จ้าเด้อ ว่ายายเอาไปกินหลายเทื่อแล้วเนาะพี่น้อง บ่พอพ่อดอกด้วยพี่น้องเขาเงี่ยงบ่มันเปลี่ยน เบิ่งทีละ เขาเงี่ยงเลยหรือมันไม่ออกยายก็ไม่รู้มันหางเนาะ ไป หล่นกับยายเบิ่ง หาย ปอดตัวนี้ เห็ด ไปเห็ดเลือดเอียนด้วยจ้านี่เห็ดเลือดเอียนโจนเถ่า นี่กินบ่ได้ดอกจ้านี่เห็ดเลือดเออกินได้อยู่เขามันจุ่ม นี่คนเฒ่าเพิ่นกินได้แต่มันแก่แล้วอย่าบ่เอา ไม่ยังเฒ่า
เฮ็ดปวก
เห็ดปวก
ดอกเดียวก็เสียวได้
ดอกเดียว พอเห็ดปวกเด้อจ้าเด้อ
ดอกเดียวก็เสียวได้
เบิ่งใกล้ๆอุ้ยดอกงามๆเนาะ เช้า
เด้อพี่น้องเด้อ
กำลังจูมเลยพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ มาเห็นแต่เขาเก็บถิ่มเนาะเถาเนาะ เออเห็น โอ้ยพี่น้องงามงาม ได้บอกเป็นหมูเนี่ยเนาะเถาเนาะ มันบอก
เห็ดดาวลายพี่น้อง
เออแถวบ้านเฮาบ่ออกเป็นหมูดอกเนาะ
จ้า
ออกออกแน่แต่แถว ออกแน่แต่เห็ดเห็ดยังว่าเห็ดปวก
ปวกสายน้ำ
เออเห็ดปวกใส่น้ำ ยายพออีละดอกหนึ่ง นี่ เห็ดนกขุมนกท่า เนื้อพี่น้อง เอาทุกอย่าง ที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะทั้งเท้า เฮ้ย
นั่นนั่น
หายายบ่เห็น นี่พี่น้อง นี่เบิ่งไกลๆเด้อเห็ดปวก งามๆนี่พี่น้อง นี่ เห็ดปวก ดอกเดียวเงือเลือเงือเห็ดปวก
เห็ดปวกจิกพี่น้อง
เห็ดปวกจิกนะตัวนี้
จ้า
เออ
ดอกนึง
หายเขา หายพี่น้อง นี่ ดอกหนึ่งไกลๆกัน พี่น้องนี่เบิ้งเบิ้งไกลเบิ้งนี่นี่เอา
จิกเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บเถอะ แม่นบ่มันมืดอยู่เด้อจ้าเด้อเอา ไปไกลๆเบิ้ง
เบิ่งแม่นบ่
นี่ นี่ เห็ดปวกเด้อจ้า
นั่น
นั่น เฮ้ย พี่น้อง
ยังย่างเหยียบแม่นบ่
นะโอ้ยก็จะมุนเหมือตัว มามาเด้อมาป้อนมือมาเก็บไว้เห็ดปวกกับยายเด้อ นี่
แม่น
เออ
แม่น
เอาขูดอกแน่ เออเก็บ
ข้าไม้พี่น้อง ได้ยกขึ้นมา
อืม อืม มานมานมานเดี๋ยวจ้ามาเดี๋ยวจ้า
ปวกหยังมันเป็นหมู่อยู่เลยล่ะ
น้องเห็นบ่นี่ ยายพอแล้วนี่ เห็ด ยังวะยายปลาหลงยายเคยเก็บอยู่ ดอกหนึ่งงามๆเห็ดเพกเด้อจ้าเลย ดอกไม้ป่าพี่น้องเขาอื่นดอกหยังมาตาทองมาพออุ้ยงามงาม
เป็นดอกไม้พี่น้องเพิ่นเออพูนเพิ่นอยากถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ
ในป่าได้จ้า
โอ้ยพูน
งาม
ตาทองอยู่ใน <laughs> ดอกไม้
ตาทองก้นหยังตาทอง
คนหนวดต้นหนวดแมว
อืมเอาไปให้
ตาคู
ตาคูนด้วยจ้านี่เราว่าเป็นยาด้วยจ้านี่ เราว่าเขาไปโขกไปป่าโกนไปในเด้อเราว่านี่ยาดี เราเป็นหมอยา
แต่ตาท่องว่าต้นหนวดแมวแหละมันสิถือจังลาวาบ่
เออนะเอ้ยในโขงในป่า
แม่นถ้าถ้าเฮ็ดบ่ดิ้นจนกินเลือด
อืม อืมเอายาทา ไป
ยืนโดนไม่ได้นะ
ยืนด้นบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อยุงหลาย พี่น้อง เห็ดปวกเด้อจ้าเด้อเห็ดปวก เห็นแล้วตาทองยายเอ้ยเอิ้นตาทองยายเห็นยายมาแล้ว
มาแล้วนะยาย
เบิ่งใกล้ๆอุ้ยดอกงามๆเลย
ปาดนี่
ปอดพี่น้อง
แห้งคือหยัง
เออ โอ้นี่ ปอด ได้ซ้ำนี่สิบดอกก็พอแกงเนาะพี่น้องเนาะ เออ
ปวกงัดขามันพี่น้อง
เห็ดปวก
ปวกกัดขา
อืมจ้างมัน ไป วันนี้ตาทองลงมีดได้มีด ขอมาเด้อจ้าเด้อก็ตาเขาเงี่ยง เขาหาไปวังหนึ่งเนาะเจ้าเนาะ ได้เท่าไดก็เอาก็พอให้เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อ ไปลุยต่อ เฮ็ดเพกเด้อจ้าเด้อได้อีกแล้วเฮ็ดเพกนี่ เอาทุกอย่างเลยเนาะพี่น้อง นี่
นี่ปุ่มหนึ่งมันหน่อยผม
มาพอ มาพอเฮ็ดโพนเด้อจ้าเด้อนี่ งามๆป๊าดนี่มันกำลังออกนิดหน่อย เห็นบ่พี่น้อง นี่หนึ่งสอง ป๊าด นี่สาม นี่นี่ นี่นี่หน่อยนี่ โปกไว้โปกไว้ ตัวดอกบ้านเขาก็เอาเนาะพี่น้องละ เบิ่งบรรยากาศ พี่น้องเขาไปแล้วขั้นนั้นเขาหาก่อน พออยู่แล้วด้วยจ้าเฮ็ดข้าวแป้งด้วยจ้า นี่ดอกงามๆเห็นบ่พี่น้องไกลๆเด้อเบิ่งไกลๆ เอออยู่ ฝนตกพี่น้อง วานนี่ก็ตก
ตกอืม
กลางคืนก็ลิ้นเมดคืน ฝนก็ลิ้นเลยพี่น้องตกบ่มีน้ำมีในดอก
อืม
อืม เก็บนี่อู้ยดอกงาม นี่ นั่นตัด เออ ห่อนแห้งขนาดแต่เช้ามันเป็นเห็ดเบื่อ ไป ลุยต่อ โอ้ยเขา หาไปหมดแล้วบ่ได้หาแต่หมู่เฮาเนาะเฒ่าเนาะ ไปตั้งขั้นสองขั้นแล้ว อ๋อลุยต่อเฒ่า
ขึ้นไปแล้ว
คันอันใดจะเป็นของเฮาก็เป็นของเฮาคือเก่าแหละ
แม่น คือเก่า
โอ้ยจะได้
เอ้าเม็ดนี่ยังบ่ทันใหญ่อยู่
เฮ้ย นี่นะ
เด้เม็ดนี่แม่นบ่มันบ่ทันใหญ่แม่น
แม่นเห็นบ่จ้าเห็นบ่ นี่ เหลือแต่เม็ดนี่เลยจ้านี่เขาเอาไปหมดนี่นี่ เหลือแต่นิดหน่อยยังที่แหละ เต็มอยู่พี่น้อง หลายอยู่ หางแก่ประทายเห็นเบิ่งมันหน่อยแห้ง นี่
ก็สิเห็นมันเห็นน้อยๆค่ะ
เออเห็นบ่พี่น้องจะได้กระเล่มเอาไปใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อืม
อืม นี่
นี่หมานหมาน
ตัดขาแล้วก็แทงไว้อืมแล้วก็จำหม่อง เห็ดโพน
เฮ็ดโพ่นเถาบ่
เขา
ให้เบิ่งพี่น้อง
เออ
เบิ่งไกลๆด้วยจ้ะนี่
เห็ดโพนเลยนี่
เฮ็ดโพ่นด้วยจ้าเด้อนี่นั่น
เห็ดโพน
เห็นบ่เหล่ปากปากปานเอาหมด
เอาไว้
เอาไว้เอาไปเสือมันพี่น้องผลลิ้นมาแล้วปอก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 แปลกแปลกแล้วได้เท่าไรเก้าเนาะพี่น้องเนาะผลลิ้นแล้วเออกลุ่มมืดมือมืดเว้นมาสองมือละเขาเดียวลิ้นเขาเดียวจูกหากบ่มีน้ำจ้าเสือพี่น้องยายสิเว้าให้พัง <laughs> สองวันแล้วนะอืมผลลิ้นละได้เท่าผลลิ้นผลลิ้นแล้วได้เท่าขอยยานถามืนมากมากขอยยังเจ็บแข้งเจ็บขาสิบสองขาแล้วนี่มันเพียกพีกกวงหนึ่งนี่เฮ้อจ้าพ่อตี <laughs> มาทางพี่มามาก็มาทางพี่ทางพุ่นทางเป็นไปใกล้มาทางพี่นี่มาใกล้ๆหนทางอืมพี่น้อง
น้ำ
น้ำน้ำยายเจ้าบักสันไปกินเด้อจ้านี่หน่วยบักสันนี่หน่วยหนึ่งเด้อจ้าเด้อ
นี่มันเน่า
นะ
จ้าหน่วยนี่ก็
นี่ดีครับเบิ่งนี่แหละหน่วยบักสันเขากินนี่นี่พี่น้องนี่แหละหน่วยบักสันแซ่บแซ่บ
แซ่บ
เอาทุกอย่างเลย
ใส่ถุงเลยได้ได้
อืมนี่หน่วยบักสันนี่คนสมัยใหม่บ่หูได้นี่
เอาบ่
เออ
แซ่บบ่
แซ่บเขากินไงไงเป็นอันนี้มันสมสม
อืม
อืมไงเป็นเป็นหยังเขาเอิ้นเป็นร่อน <laughs> เป็นกีบเป็นกีบไหมล่ะ <laughs> บ่ผิดบ่ถือไปอืม
มันปวกบ่แต่คือมันบ่แหลม
บ่เฮ็ดอันนี้เลยนี่
เฮ็ดหยัง
เขาเอิ้นเฮ็ดขี้ตะโลยนี่แต่ยายบ่เคยกินยายบ่กินเฮ็ดขี้ตะโลย
อืม
ลำบ่อยๆไปพุ่นแล้วอืมได้บ่ได้กะพวนเห็นบ่จะท้องมวนล่ะพวนนั่นเห็นบ่พี่น้องพังพัง
พี่
ไป
นางหาเห็ดเด้อไปเรื่อยมาเด้อน้อยสายว่า
หาไปเรื่อยๆ พังพังจะท้อง
เมียตีอ่อนสอนเด้
<laughs>
ถ้าดุดป่าไม่หาเท่าบันเดอ
พี่น้องมวนมวน
ป่าไม้หาเห็ดได้กะบ่มี
<laughs>
เห็ดสองสามดอก น้อย ไปหอยบ้านกลับบ้านที่แกงแกง ให้ตาได้สองเท่าแกงเอ้ย ช่วยไป
ตาทองตาทอง
ได้
เบิ่งเบื้องหลังตาทองนะจ้าเด้อยายย่างในกุนตาทองว่าแต่ละตาทองนี่เพิ่นลำบ่อยๆ ฝนตกแล้วจ้ะ
โอ้ยตรงที่ใต้ที่ข้ายาง
ฝนตก ตาทองลำจะฝนลิ้นอยู่
แนมทางเด้อน้องลามันที่ของงาอยู่ทงนะ โอ้ทงโคก นั่นเห็นบ่
นั่นไป
เสื้อผักไหมไม่ไหวโอ้เสื้อผักไหม
มวนมวนเนาะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องฝนลิ้น ยายก็สิไปเฮือนละบัดนี้ฝนลิ้น ยายยางยายยายทำมือ <laughs> ลิ้นแห้งเด้อพี่น้อง กำลังลิ้นมา แห้ง เออ ตาทอง
มาจะได้รองแก้วเดินทางมาตั้งแต่ป่า
แม่
มาหอนวางนี่เลยพ่อดอกหนึ่ง
<laughs> เฮ็ดหยังละอาย
โอ้ยเห็ดข้าวแป้งตัวเจ้า
โอ้ย มามามาพี่น้อง
ขาวดินเห็ดขาวดินพี่น้อง เก็บเลยเด้อพี่น้องเด้อล่ำมาตั้งแต่พูนพร้อมผ้าย้ายมาหอดวางนี่เลยมาพ่อดอกหนึ่ง
ไป
ฟังตาทองทำเลย
ไอ้พี่น้อง
อืม
อืม
เฮ็ดหยังเฮ็ด
ไก่เบิ่งเด้อพี่น้อง
เฮ็ดหยัง
ให้เบิ่ง โอ
เฮ็ด้ เฮ็ดเมกบ่ที่เจ้าเก็บ
เออเฮ็ด เอ้ยเฮ็ดเฮ็ดยายเก็บยายพะหลงเฮ็ดอีกล่ะ
เห็ดเทก
เออเฮ็ดเพก <laughs> มันแต่หัวตาทอง
เอ้ย
หลงหน้าหลงหลังเนาะพี่น้องเนาะนี่ เฮ็ดเพกแกงแซ่บๆเด้อจ้าเด้อพอแกงหน่อยนึงดูใส่ก็ผักเนาะจ้าเนาะนี่ ใส่บกบวบเนาะจ้าเนาะยายก็สิจบคลิปผลลิ้นแห้งแล้ว อืมยายมาหอดรุดแล้ว ยายก็ได้พอแกงหน่อยนึงอยู่ยายก็สิจบคลิปเด้อจ้าเด้อยายสิจบคลิปไปเพียงแค่นี้แหละขอบคุณหลายๆขอบคุณโดยใจจริงเด้อจ้าแฟนคลับ ทั้งในและต่างประเทศอ่ะ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายนี่ด้วยจ้ายายรักนะทุกคนอย่าคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้ด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยายรักพี่น้องด้วยจ้าจุ๊บจุ๊บ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า บ๊ายบาย จูจู
ไปพี่น้อง
โบกมือบายบาย <laughs> เออพี่น้องจบคลิปแล้วเบิ่งฝนมันหย่อยเสียเบิ่งฝนหย่อยเด้อจ้าเด้อ พูนพูนเพิ่นว่ะ
บรรยากาศ มืดมือมืดเว้นเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยต้นไม้ก็ใหญ่เนาะ
บรรยากาศ เอ้ยเบิ่งทีล่ะฝนมันตก
ตกแท้ๆมันตก
หนทางกะ เออ
ตกก็ยังงางงางพี่น้อง
อืม ขับรถก็ยาก
ถนนมันก็มืน
จังไดยายก็สู้เออ
สู่ตัวใหญ่
ไปไปเฮือนอะไรนี่นี่มึงทีละลิ้นพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
เหมือนคุ้มทางทาง
นี่พี่น้องไล่หูไล่ตาก็ขอถูกก็เพื่ออือโอ้พี่น้องมันทางเบิ่งไปยากไปยากพี่น้อง
ระวังระวังระวัง โอ้ย ยามนี้มืนแท้
อืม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 ไปไปอ่ะค่อยไปค่อยไป
ตัดหญ้าบ่คืน
อืมไป